สาเหตุที่โอกาสเราเดินหน้าเพราะว่า ลงนาม ความร่วมมือในการผลักดันเรื่องระบบโลจิส East West Corridor เข้ามาปุ๊บปัญหามันก็เกิดเนี่ยมันได้เกิดที่อย่างบ้านที่ ปากแพทย์อ่ะ เราอาจจะต้องทำจำเป็นจะต้องในภาคีถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นคือการสงครามในการแย่งชิงทรัพยากรในพื้นที่ ที่จะส่งทีมนู้นลงในพื้นที่
จากข้อคิดเห็น นะครับข้อเสนอแนะ ที่พี่ๆสื่อมวลชนหลายๆที่เนี่ยมาให้ข้อเห็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับรวมทั้ง การ ให้ข้อคิดนะครับใน paper นะครับในเอกสารที่เราได้ ให้ทุกคนได้ เขียนนะครับที่ผมตรวจสอบดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้อเสนอแนะที่ดีนะครับทำให้ ผมเองเนี่ยรู้สึกว่า จังหวัดกาญเราเนี่ยยังมีสิ่งที่สื่อหลายๆท่านเนี่ยยังมี อุดมการณ์ในในความเป็นสื่อในการนำเสนอข่าวสารที่ที่ถูกต้องรวมทั้ง การปกป้องกับผู้ที่กระทำความผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทุจริตการคอร์รัปชัน หรือกลุ่มคนที่ทำให้เกิดความแตกแยกนะครับในในสังคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างเรื่อง โซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ย